งานลูกงานลูกโดจากนี้ไปก็นำทุกตานเข้าสู่รายการเพลงดังติดดาวฟังก้าวติดดิน จากกระป้อมออเตอร์ปูนกระป้อม
เรื่องลือกองไกลสมุนไพรใช้ดีสรรพคุณมากมีทุกที่กล่าวขานน้ำมันสมุนไพรครอบจักรวาลหมอทอนสร้างสรรค์มันเทาโรคภัย
ก้าวดีก้าวดีก้าวใหญ่ก้าวสมุนไพรมันด้านทุกใจดีพี่น้องเออ
อะไรสมุนไพรได้หลาวบ่าวพูน
สมุนไพรกบจักรวาลของหม้อโจรวัวใจเลยดูปื้อที่ไม่รู้จักเงยเสียรักแล้ว
อายาวะกันเลยก้าวต้านบางอย่างน้องบ่าวก็ตามไม่ตันบ่าวพูนเออเอาแต่ว่าน้ำมันกอบจักรวาลเนี่ยตื้อได้ที่ไหนล่ะ
ก็มีตัวเต้นใกล้กันตัวไปทุกจังหวัดเลยจังหวัดไปจบตามเลยอาเดียวตะ
อ่ะแล้วนักก้าวนี่เบื่อไม่ดูได้ไอ้ปวดหัวแม่
ลือกันกว้างไกลเมืองไทยทั่วทิศสมุนไพรยอดฮิตติดอกติดใจใช้ทาใช้ดมสุขสมฤทัยต่างยกนิ้วให้สมุนไพรใช้ดี
มาเร็วมาเร็วเก้าดังตัวเกตดังตัวประเทศกว่ารังบกเย็ดคนใจบกชายคนใจบกมันครบจักรวาลน้ำมันใจดีใจดีใจดี
อะครูอะไรมาเท่าโรงได้บังลาตานพูนฮะน้ำมันครบจักรวาลดีเฮ้
มันเต้านายตุกโรกจากวัวจึงตีนจากที่ตะจึงเต่าจับปะกุนโบกกล่าวยาวยืดต้องตื้อมาใจเองเร็วจะเห็นพ้น
อาถ้าพนันปีทองไม่รอรีจะปรุงพรีไปซื้อมาใช้การไม่มีรูปไปมันสุขใจเลือดเส้นเอาว่าแต่ว่ามีสักขวดไม้แล้วไหนว่าปูนก็ไปแจกคนที่
เราเป็นนักเข้าไม่ใช่คนเคยมาโก้อยู่ได้เฮ้ยปวดหัว
ลือกันทั่วแดนทั่วแคว้นแดนเมืองสรรพคุณลือเลืองทั่วปฐพีครอบจักรวาลน้ำมันชั้นดีบ้านใครไม่มีรีบเร็วรีหากัน
ก้าวดังกว้างไกลสมุนไพรหมอจนก่อนที่บ้านนาตวดหัวใจนั้นใจดีลงใจทักทีไม่ผิดหวัง
แหม มาตรฐานนี่นะนักข่าวบ่าวพูน เป็นทั้งนักข่าว เป็นทั้งโนราเลย
งู เราศิลปิน เราเป็นทั้งนักข่าว เป็นทั้งศิลปิน ศิลปินภาคใต้ก็ใช้น้ำมันสมุนไพรครอบจักรวาลของหมอทรหัวไทรกันทุกคนเลยนุ้ยเออ
เนี่ยบ่าวพูนเออ หนูนุ้ยก็ได้ข่าวจากเติ้นนั่นแหละ ตั้งใจแล้วว่าอิอุดหนุนน้ำมันหมอทรสักโหลสองโหล เอาไปโชว์พ่อตา เอาไปฝากแม่ยาย เอาไปให้น้องเมีย และก็ไม่ลืมต้องพาฝากเมีย ฝากลูกไว้เวลาเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ใช้น้ำมันหมอทรหัวไทรครอบจักรวาล ยิ่งใช้และยิ่งติดใจนี่บ่าวพูนเออ ไปไหนมาไหนก็พกไปตลอดแหละ
ฮ่าย แหลงเสียยาว ปวดหัว ปวดหัว
แหม ถ้าปวดหัวก็ใช้น้ำมันหมอทรเลย เอว เอว
ตัวแทนมากมาย ร่วมใจร่วมค้า เคารพศรัทธา องค์เทพตาพราน น้ำมันสมุนไพร ครอบจักรวาล ครูหมอทรเสกสรร น้ำมันมีมนต์
ข่าวดีข่าวดัง ฟังกันให้ครื้นเครง มีทั้งเพลงทั้งสปอตยอดนักหนา สมุนไพรครอบจักรวาล ตาพรานเสกมา ใช้ดีนักหนา ลองหาใช้แล
ฮ่า เขาลือกันจัง ดังกันทั่วทิศ พบเพื่อนมิตรแล้วแหลงถึงซึ้งนักหนา ครอบจักรวาล สมุนไพรใช้กันมา ใช้ดีราซา ติดใจไม่ลืมเลือน ฮ่า
โอ้ นี่บ่าวเท่งแข่งกลอนกันแล้ว เสียงใสแจ๋ว สมองเลิศประเสริฐศรี คุยเรื่องน้ำมันครอบจักรวาล หมอทรดี แสนสุขีไม่มีโศกหายโรคภัย
ขอบคุณจริงหนอ อ.ส. พูน เท่งอยากลงทุนขายน้ำมันกันดีไหม ได้ข่าวเขาขายดีมีตังค์สมตั้งใจ เท่งอยากขายสักคนให้จนที
ฮ่า ขายเลย ขายเลยบ่าวเท่ง ไม่ต้องเกรงใจใคร ขายเลย <laughs> ปลูกขายแล้วรวยช่วยไม่ได้ ให้ปวดหัวครับผม